ถูกสงสัยสัมพันธ์ตู่นันทิดาใช้สกุลเดียวกัน บ้านเกิดพายรินรดา ถูกลือซุ่มคบพระเอกรุ่นพี่ร่วมช่อง เรียกว่าเป็นหนึ่งทายาทคนบันเทิงที่มีความสามารถไม่แพ้คุณอาเลยทีเดียวสำหรับพายรินรดาที่นอกจากเรื่องการแสดงที่โดดเด่นของเธอแล้ว เรื่องความสามารถเรื่องภาษาของเธอ เรียกว่าไม่ธรรมดาเหมือนกัน เพราะว่าทั้งครอบครัวของเธอนั้นทำงานด้านสายการบินนั่นเองซึ่งในครั้งนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับประวัติพายรินรดา สาวน้อยหน้าใสเอกการแสดงจากรั้วธรรมศาสตร์ที่มีความฝันยิ่งใหญ่อยากเป็นแอร์โฮสเตสคนนี้ให้มากขึ้นสักหน่อยสำหรับประวัติพายชื่อจริงรินรดาแก้วบัวสาย ภูมิลำเนาเป็นคนกรุงเทพมหานคร พายรินรดาเป็นหลานสาวของตู่นันทิดาแก้วบัวสาย มีพี่ชายคือเค้กณัฐวัฒน์แก้วบัวสาย สำหรับพายนั้นจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ พายเป็นคนที่สนใจเรื่องราวเกี่ยวกับวงการบันเทิงมากๆ โดยเธอเลือกที่จะเรียนเกี่ยวกับคณะศิลปกรรมศาสตร์ เอกละครเวที ซึ่งเธอสามารถเขียนบทละครได้อีกด้วย ซึ่งเธอเข้าได้ในรอบรับตรงเลยด้วย แต่ถึงแม้เธอจะทำได้ดีในงานด้านการแสดง แต่ความจริงแล้วเธอชอบเรียนในด้านภาษามากๆ แต่สอบไม่ติด เลยเลือกที่จะเรียนทางด้านการแสดงแทนซึ่งเธอมีความฝันที่จะทำงานทางด้านสายการบิน เพราะที่บ้านก็ทำงานทางสายการบิน โดยคุณพ่อเป็นสจ๊วตและคุณแม่ก็เป็นแอร์โฮสเตส พี่ชายก็เคยทำงานภาคพื้นดิน เธอจึงมีความฝันที่จะทำงานในสายการบินนั่นเอง พายรินรดาบอกดีใจได้ร่วมงานกับเจมมา มีผู้จัดการคนเดียวกัน แต่ก็ยังตื่นเต้น ยันฝ่ายชายไม่ได้จีบ แค่สนิทกัน พอรู้จักกันมานานเท่านั้น ส่วนกระแสจิ้นหนูกับพี่เจมส์อย่างที่บอกว่ารู้จักกันมานานมากแล้ว ก็สนิทกัน แล้วพี่เขาไม่ได้จีบค่ะ ส่วนคลิปว่ายน้ำที่พี่เขาลงใน ไอ จี ก็ไม่ได้ตกใจ เพราะพี่เขาเป็นคนคิดอยู่แล้ว แฟนๆก็จะได้เห็นไลฟ์สไตล์ของพี่เขาด้วย ไม่หวง หวงทำไมล่ะ ไม่หวงค่ะ เป็นไลฟ์สไตล์พี่เขา เผยยังตื่นเต้นได้ร่วมงานกับเจมมา อีกฝ่ายไม่ได้จีบ ตื่นเต้นค่ะ เพราะพี่เจมเป็นนักแสดงที่เก่งมาก แต่ก็มีข้อดีตรงที่ว่าเรามีผู้จัดการคนเดียวกัน และเคยทำงานร่วมกันมาก่อน ก็เลยรู้จักกันมาก่อนอยู่แล้ว ก็ผ่อนคลายค่ะ พี่เจมส์ก็คอยแนะนำและเป็นพี่ที่ดีมากๆเลยค่ะ ตื่นเต้นค่ะ